คนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ คุณได้ไพ่ การเริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะคะ หมายถึงว่าคุณจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ แม้ว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องความรักก็ตามค่ะ คนที่อยู่ในวัยเรียน คุณจะได้เรียนคอร์สเรียนใหม่ หรือมีงานอดิเรก กิจกรรมที่น่าสนใจ ต่อยอดให้คุณมีอนาคตที่ดีนะคะ ส่วนคนที่ทำงานเนี่ย จะได้งานโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือว่างานอดิเรกที่สร้างแรงบันดาลใจ ทำให้เกิดผลประโยชน์ทั้งด้านจิตใจและด้านเงินทองนะคะสำหรับความรักนะคะ คนที่มองหาความรักครั้งใหม่เนี่ย จะมีคนมาชอบนะคะ แล้วเป็นคนที่คุณถูกใจมากด้วย ถ้าคุณสานต่อความรักครั้งนี้ต่อไป จะเป็นความรักที่ดีมากนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วเนี่ยต้องระมัดระวังนะคะว่าตัวคุณเนี่ยแหละค่ะ จะนอกใจไปมีคนอื่นนะคะสำหรับด้านการเงินการทองแล้วก็ คุณจะมีแหล่งรายได้ใหม่ๆเข้ามานะคะ ซึ่งเป็นแหล่งรายได้ที่ ทำเงิน แล้วก็ มีความสุขใจไปด้วยนะคะ ได้เงินแล้วก็ได้ความสุขค่ะ